ไอ้เดียวนี่แหม คันบ่เหลือจากนี้มันสิไปเฮ็ดจังไดบัดนี้มีแต่ความว่าเรียตนมีแต่ความว่าให้โอกาส ให้โอกาสแล้วให้โอกาสมันก็ดีอยู่แล้วคนย่องแต่ว่าในความจริงแล้วคำว่าโอกาสนี่มันคือ มันต้องจ่ายเงินไหม
ก็เงินนั่นล่ะ
เออมันต้องเลี้ยงดูเขามันต้องให้ค่าแรงเขาแล้วที่นี่ แต่มันบ่เหลือเฮ็ดจังไดล่ะมัน หนึ่งล่ะต้อง save เรื่องอุปกรณ์ ชุดนี่มันต้องสวยอยู่แล้วชุดเนี่ยแล้วก็แดนเซอร์ ก็ต้อง คัดเอาแต่คนที่ทำงานดีๆเต้นได้มี power
คนละคนนั่นแหมเต้นสามมื้อลาหกมื้อ
เอาแปะเออผู้ล่าดูๆนี่ก็เชิญเพิ่นพักผ่อนตามอัธยาศัยซะ
ลาก็ดู
ล่าให้ล่าขาดเฮาก็เอาตาซุ่มที่พร้อมเฮ็ดงานอีหลีเอาจักไว้จักแปดสิบเก้าสิบนี่พอดีอันนี้หางเครื่องร้อยซาว
อัน เอาคุณภาพ ลางมื้อลางเงินบ่ขนเข้ามาแหมแสดงว่าเขาบ่อันเต้นนั่นแหม
อืม
อันไปเบิ่งเมื่อคืนเมื่อคืนว่านี่ล่ะไปเบิ่งสิบลังแหมบ่เอาเข้ามาแหมบ่อันเขาบ่มาเอาอันแสดงว่าอัน
เขาล่า
แสดงว่าเขาล่า อันล่านี่เขามาบ่หั่นนี่
มาก็นอนอยู่ทั้งรถแหละ
มาอยู่มาก็นอน จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็บ่อันคันเอื้อคันล่านี่บ่ขี่รถนำหมู่ก็บ่ว่าดอก ล่าล่า เต้นก็บ่เต้น มันเนาะพุ่นล่ะ ระวังยากยากลูกหลายพ่อพันแม่ อยากให้เอาคุณภาพคุณภาพน่ะ
ขายเอาคุณภาพเลยปีหน้ากำพอดีคือเฮาเคยเฮ็ดมาซุปีก็
เออ
หางเครื่องแปดสิบเก้าสิบคนก็พอดีอยู่รับคนทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันบ่เหลือผมมันสิไปต่อจังไหนมันสิได้เงินใส่มาลงทุนปีหน้าปีต่อๆไป
เหมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากให้อีหลาเบิกเงินได้ก็เหมาเข้ามา เหมาเข้ามาแล้วก็อีหลาสิบอกดอกอีหลาเป็นคนซื่อเด้เว้าตรงไปตรงไปตรงมาคันคันพี่น้องเหมามาได้หลายคนก็ อาจสิได้อาจสิเบิกได้ โอ้ยอยากอ่านได้เด้อยากเห็นหงส์เด้
เอานี่เด้เพิ่นก็ซื้ออยู่พี่น้อง
บ่อันอันบ่เห็นหงส์อ่านหนังสืออยากอ่านหนังสือเนี่ยอ่านหันได้ไหม แล้วไปบ่เห็น คนละคนละคนก็ยกโป้อิหยังบ่แล้วดอกผู้หัวใจก็มี หัวใจสีชมพูน้อยๆไปใส่บาตรนำเขา เป็นพอแต่ตอนโควิดเนาะ
อืม
ไลฟ์สดโอ้ยเรื่อง
เฮ็ดทั่วทีป
เฮ็ดตัวเทียบตัวแทนเรื่องบ่เคยเล่นก็ได้เล่น เดาเล่นไปตะพื้ตะพื้
บ่ ที่แรกเลยเนี่ยเขาไปนั่งไลฟ์สดอยู่ในโกดัง
อืม
เออโกดังเราไปไลฟ์สดอยู่เถียงนา
อัน อันไปไล่สดพี่น้องอีหลาก็แฮงบ่ฮู้จักอีหยังเนาะอย่าปากเด้อเพิ่นสิไล่สดไปนั่งเที่ยงที่เรียกสิไอสิจามสิคืนน้ำลายก็ ก็ย่านมันบ่ถือกันผิดบาดทักกูมื้อนี่รู้จักแล้วแล้วโอ้ยยังกูถือต้มถือตัวคักเนาะอยู่บ่อยู่กูก็เป็นคนเรียบร้อยเนาะแต่ว่าซั่นเนาะ อยากน้ำก็บ่ได้กินเลยสิไล่สดบ่ฮู้จักอยากน้ำปวดฉี่ปวดท้องก็บ่ได้ไป
เขาเฮ็ดใหม่ๆตะกี้บ่ทันมีกลุ่มปิดดอกลองคาราโอเกะซื่อๆ
อืม บาดนี้ก็ไปหาซื้อก้อนเฟี้ยงมามานั่งได้บาดนี้
เออ
คันก้นปานใดก็บ่ได้จริงเฟี้ยงแง่ดากก็บ่จริงบ่ได้ อันก็เดี๋ยวเบิ่งกันก็อื้ออดเอาสิหัวก็บ่ได้สิยิ้มก็บ่ได้
อืม
โอ้ยจะแม่นอัน แนวบ่เคยเฮ็ดเนาะ
ไล่กองเฟี้ยงแต่งตัวไปทั่วทีทั่วแดน
อืม แจ้งตัวไปทั่วเทศเลย
แต่งเงาะแต่งแงะอีหล่าได้แต่งน้ำหมู่บ่ก่อ
โอ้ยอันไหนอันสิบ่ได้เฮ็ดนำหมู่ เอาไปมาแม่นอีหลาก็ได้เฮ็ดหลายกว่าหมู่
หลายกว่าหมู่แล้วเพราะอีหล่าบ่ได้เมื่อเลยเด้แต่ที่แรก คนอื่นเขาเมื่อหมด
อันจ้าไปเก็บบักเขียบจักหมดน้ำหมดป่าเข้าโคกเข้าดง
เออ
ลำแต่เพิ่นแต่พื้อหาแนวเว้าแนวว่าไป
เออ
อยากให้พี่น้อง <laughs> แต่อย่างว่าเว้ามาก็ได้จังแม่นนั่น
บ่ แล้ว อันนั้นแหมอันไปก้นปูแหม ไปซื้อปู
ไปคุณ ไปหาปูกับมาใส่
ไปซื้อปูมายัดใส่หูไว้
บาดนี่ไปหาหวกมาหวกก็ตายหมดอันบาดนะเขาสิไปหากบไปหากบมาได้ย่านกบเต้นย่านแล่นบ่ทันกบไปหาขากบไป โอ้ยเฮ็ดไปทั่วบ่ฮู้จักอีหยังเด้เฮ็ดไป ก็คนก็แฮงบ่ทันไลฟ์สดเนาะตัวนั้นเนาะ
อืม
มันก็เฮาเอง
อันนั้น <laughs> พาแม่มึงไปเฮ็ดคอนเทนต์นั่นร้านก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นนี่คือโควิดปุ๊บแม่นบ่เลยให้บักเขาบักนัดอันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
คนสั่ง อืม ไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยว
ร้านก็บ่มีงานทำเนาะก็อยากให้เขาเลยมีทุนอยู่ก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ให้แม่บึงไปอั่น ไปเฮ็ดคอนเทนต์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเราไปทวงนั่นทวงนี่เห็นไหม
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ไปสั่งนั่นสั่งนี่
คนในโซเชียลด่าว่าซั่นคน
คนบ่รู้จัก
คนเออคนบ่รู้จักว่ามันเป็นคอนเทนต์
บ่ ว่าบ่รู้จักก็เป็นอันอาจเฮ็ดเป็นตลกแต่หยังให้คนเบิ่งแหมบ่สิว่าสิบ่มีผู้ใดรู้จักเลยบาดนี้คนรู้จักมาได้ก็ย้อนไปเฮ็ดคอนเทนต์อันนั้นล่ะเฮ็ดอันซื้อก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะไปซื้ออัน
แจ้งเกิดอีหลีน่ะมันซื้อก๋วยเตี๋ยว
แม่น
ห้าล้านวิวนั่น
อันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอัน เอาน้ำตกแต่บ่ใส่เลือดนะ
อืม
อัน
เขาสิเอาสินมีให้ก็บ่เอา
เอ่อ
เขาถามว่าสิเอาบ่ค้อนมาติ
เฮ็ดนั่นล่ะอันเฮ็ดที่แรก คนก็ด่าซั่นผู้รู้จักเนาะ
คอนเทนต์หนึงอันที่เฮาให้เด้
เออไปอัน
ที่ให้อัน
ว่าสิเมื่อบ้าน
ให้ว่าสิเมื่อบ้านอันมันเป็นคอนเทนต์แต่ว่าจริงๆก็คือเป็นเรื่องจริงนั่นล่ะเป็นเรื่องจริงมาก่อนก็เลยว่าพ่อเฮาเฮาเฮ็ดให้เขาแสดงให้คนเบิ่ง จริงๆมันเป็นเรื่องจริงเราสิเมื่อบ้านอีหลี บัดที่นี่เขาก็เลยว่าเออไม่พอมาเฮ็ดคอนเทนต์ให้คนเบิ่ง
คนก็ให้นำว่าซั่นเด้
คนก็ให้นำมาสั่นน่ะตอนนั้นไป้
ไอ คนให้คนลังเขาเบิ่งว่าซั่น
ว่าแต่กี้มีเฮาล่ะเฮ็ดอันคอนเทนต์คอนหยังจังซี่
บ้านคู่มือคนมาเฮ็ดแล้วล่ะแล้วหนังโน่นดอก
เออ เฮาคร้านแล้ว
โอกาสเฮ็ดเลยเขาจังเฮ็ด
อืมแต่งส่ำนี้ล่ะพอเบิ่งได้บ่ ข้อยเข้าใจแต่เก้าปีสิบปีแก๊งยายหวึ่ง
แล้วก็
ดูคลิปอยู่จ้า ตอนไหนก็ให้นำว่าซั่นตอนให้นั่นก็ให้นำว่าซั่นโอ้พี่กุ้งบอกว่าให้นำว่าซั่นว่าซั่น
อืมตอนจะกลับบ้าน
จำได้ อันไปขึ้นต้นผักกะเดาเด้พี่น้องเห็นบ่
ไปถึง ร่มๆเหมือนร่มๆมัน
มันหน้าหนาวเด้
เออ
ช่วงจังไดล่ะช่วงจังช่วงพักช่วงผักกะเดาออกช่วงมกราธันวาบ่
เฮ็ดอัน เอออัน
เดือนธันวาเพิ่นบ่
เดือนอันเดือนเขาเรียกน้ำมันละน้ำสาก็ไม่เฮาได้ไปขัวหอยตัวนั่น
ธันวา เออ เมื่อนั้นเขาได้สองคลิป
เออ
<coughs>
คนมาเขาเบิ่งดี
เมื่อนั้นเขาได้สองคลิปไปขึ้นกกพักกระเดาแล้วก็ได้ไปขัวหอยต่อ
ไปขัวหอย
ขัวไปขัวมาเลยถือกินอย่างน่ะ
เกิดขึ้นมาหอยเน่า
อืม
โอ้ยพี่น้องคนมาจังไดแน่นอน น้ำตาตกลง